กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับทิดแดงคนไข้ พาพี่น้องมาเบิ่งภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตามต่อหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับมังกรเมรัยงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมาเป็นตัวกลับ ทั้ง หกหนึ่ง ทั้ง เจ็ดหนึ่ง นะครับ แนวทางของแม่หนุ่ยนี่ก็หนึ่งเจ็ดตรงๆพี่น้องแล้วก็หกหนึ่งเป็นตัวกลับเนาะอาจารย์แอดเวดนี่ก็เจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้องครับแอดจิ้มนะครับอาจารย์หนาวน้ำค้างอาจารย์สมชัยอาจารย์ยออินเตอร์นะครับเลขดังคนบ้านสวาย อีกหลายสำนักหลายแนวทางนะครับพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ได้ เป็นการทำนายตัวเลขด้วยพี่น้องเด้อทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อนะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ แม่หนุ่ยนะครับแม่หนุ่ยพารวยในงวดที่ผ่านมานี่ แม่หนุ่ยเด่นหกร่องหนึ่งนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็กอดแอวกันมาเด้ นี่หกหนึ่งเนาะเป็นตัวกลับ หนึ่งเจ็ดนี่ตรงๆนะครับเลขล่างเพิ่น วันนี้สิบหกพฤษภาคมนะครับเด่นหาร่องศูนย์พี่น้องครับ หาศูนย์หาหาแปดหาสอง ศูนย์แปดศูนย์สองแปดสองนะครับ สามตัวแปดห้าศูนย์สองห้าศูนย์และ สองห้าแปด แม่หนุ่ยผ้ารวยนะครับ ตามมาด้วยเด่นบนล่างของแอดรัตนะครับนางพญาเสือโคร่งเนาะ มีหามีเก่ามีสองมีหกเด้อนะครับเด่นของเพิ่นพี่น้อง ใบนี้ของแอดกอนนะครับพี่น้องครับ ที่เพิ่นแบ่งปันมากก็ได้ เด่นหากับหกนะครับหลักร้อยนี่หากับเจ็ด เจ็ดหกห้าเจ็ดสี่ห้าห้าหกเก้าเจ็ดหกเก้า หกห้าสี่ห้าหกเก้าสองเก้านะครับการเบิ่นสี่สี่กับเก้าเก้า เน้นหกเก้าเก้าหกนะครับ แล้วก็ทั้งล่างเพิ่นเด่นหากับเก้าพี่น้องครับหาหกหาเก้าเก้าสองเพิ่นเน้นหาเก้าล่างนะครับ ข้อมูลแนวทางของแอดคอน ตามมาด้วยอาจารย์สมชัยนะครับใบนี้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อน้ำกันทั้งข้างบน ทั้งข้างล่างนะครับ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด นะครับอีกตัวหนึ่งนี่เอาศูนย์เอาหนึ่งเอาสองจับใส่ให้มันเป็นสามตัวลองเบิ่งนะครับพี่น้อง อาจารย์สมชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เพิ่นมักส่วนตัวสี่หางเนาะเก้าหก เก้าเจ็ด สี่หก สี่เจ็ดนี่เพิ่นมักส่วนตัวนะครับ เพิ่นว่าลองเอาหนึ่งกับสองใส่ว่าซั่นให้เป็นสามตัวนี่ลองเบิ่งนะครับพี่น้องครับ อันนี้เฉพาะด้านล่างเพิ่นว่านะครับแนวทางล่างครับว่าซั่น หาหนึ่งหกหนึ่งหาสองหกสองหาสามหกสามเด้อนะครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สมชัย พาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของอาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับ ใบนี้เป็นสองตัวทั้งแท่งเพิ่นนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมากะหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ เอางวดนี้ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองหก สามหก สองเก้านะครับพี่น้องครับ อาจารย์หนาวน้ำค้างนะครับ อันนี้เป็นสามตัวเพิ่นนะครับสามตัวชุดเต็ม หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองหก ศูนย์สองเก้า ศูนย์สองหก สี่สองเก้าและสี่สองหกนะครับ อาจารย์หนาวน้ำค้างสามตัวนะครับ อันนี้เป็นสองตัวล่างนะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก หกศูนย์ หกหนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับ เพิ่นเน้นให้สองหางเหลือเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนะครับอาจารย์หนาวน้ำค้าง อันนี้ยออินเตอร์นะครับอาจารย์ยออินเตอร์พาด้วยพี่น้องผม ครับสองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์สาม แปดศูนย์สามนะครับ สองตัวกะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สี่สามกับแปดสาม ทางเทิงของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ดับขาดนี่หนึ่งนะครับเพราะว่าดับหนึ่งเนาะนะครับดับดับขาดบนของอาจารย์ยออินเตอร์พี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นทางล่างของเพิ่นนะครับพี่น้องครับเด่นแปด เด่นแปดดับสามนะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะครับพี่น้องครับ อาจารย์ยออินเตอร์ แนวทางของอาจารย์แอดจิมนะครับพี่น้องครับสองห้าเก้า สี่แปดห้า แปดห้าศูนย์ สี่สองห้า ศูนย์เจ็ดเก้านะครับสามตัวสองตัวนี้เจ็ดเก้า เก้าห้า ห้าแปด สี่เจ็ดและสองศูนย์นะครับอาจารย์แอดจิม นี่อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้เป็นสายด่วนเพิ่นสองเก้าห้าเก้าห้ากับ ห้าแปดนะครับแอดจิมผ้ารวยพี่น้องครับ เจไลไลพัทยาพี่น้องผม สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หก ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหกนะครับ สองตัวนี้ สองศูนย์สี่ศูนย์ หกศูนย์แปดศูนย์ สองสองสองสี่ สองห้าสองเก้านะครับเจไลไลพัทยา แนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับพี่น้อง ใบนี้งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมีหนึ่งเจ็ดเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่มีอยู่นะ แต่ว่าใบนี้เพิ่นว่าข้างบนว่าซั่นเนาะเอา งวดนี้ก็นี่ละนะครับเด่นแปดกับเก้านะครับแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าแปดสามแปดห้าแปดหกสามเก้าห้าเก้าหกเก้านะครับสามตัวศูนย์แปดเก้าศูนย์แปดสามศูนย์แปดห้า แปดเก้าห้าศูนย์เก้าห้าและหนึ่งเก้าห้านะครับอาจารย์บุญรอดพี่น้องครับ พาพี่น้องมาที่อาจารย์แอดเบียดผ้ารวยนะครับเท่าที่ที่แดงรวบรวมได้นี่ก็สองงวดเนาะนะครับ เจ็ดหนึ่งเป็นตัวกลับงวดที่ผ่านมาก็ได้งวดงวดก่อนผู้นี้ เจ็ดเก้าตรงๆนะครับงวดนี้ก็นี่ละพี่น้องครับ เจ็ดเก้าเจ็ด สองเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดห้าสองเก้า เจ็ดเก้าสองเจ็ดและหนึ่งเก้านะครับแอดเบียดผ้ารวยสิบหกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องผม แนวทางของ บี วันนานะครับพี่น้องครับข้างบนของเพิ่นศูนย์สามศูนย์เก้าเน้นศูนย์เก้านะครับสามตัวเก้าศูนย์สามกับเก้าศูนย์เก้านะครับ ส่วนใบนี้ข้างล่างของเพิ่นนะครับ บี วันนาเนาะนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าเก้ากับศูนย์ศูนย์เพิ่นบอกว่าล่างอัดเจ็ดสั่นนะครับ บี วันนาพี่น้องครับ แอดสุดปังนะครับอัดแปดพี่น้องงวดนี้นะครับห้าแปด เจ็ดแปด เก้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้าแปดนะครับสุดปัง เอา อันนี้เป็นเลขดังคนบ้านสวายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ้านสวายตำบลเป็นสุขอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ ครับแปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้า ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า ห้าสามเจ็ด ห้าสามเก้า สองตัวนี้สี่สอง สี่หก สี่แปด หกเจ็ด หกเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด หกแปด ห้าเก้าพี่น้องครับ เลขดังคนบ้านสวาย อันนี้แอดมะม่วงนำโชคพี่น้องผมสิบหกพฤษภาคมนะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด สองแปด วิ่งรูดสองสองนะครับหนึ่งสองศูนย์กับหนึ่งสองแปดแอดมะม่วงนำโชค เอาภาพพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางจากมังกรเมรัยพี่น้องครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็มาทั้งข้างบนมาทั้งข้างล่างได้แต่ว่าหันมาเป็นตัวกลับเนาะนะครับหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งพี่น้องครับนี่ งวดนี้สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อนะครับ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า สามห้า ศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่งพี่น้องครับเพิ่นวงกลมที่หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง สองแปดกับสองหนึ่งเด้อนะครับข้อมูลแนวทางจากมังกรเมรัยพี่น้องครับ ทุกสำนักทุกอาจารย์ทุกรูปภาพที่ทิดแดงเอามาสู่เบิงเนี่ยเป็นการทำนายตัวเลข ทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าลอตเตอรี่นี่ได้อยู่นะครับเพราะว่าลอตเตอรี่นี่เพิ่นถูกกฎหมายนะครับ มักน้ำเพิ่นจังจวดจาดน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องครับคันบ่มักคือเพิ่นใจบ่ตรงกันก็ขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านพี่น้องผม กราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้อที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ